สวัสดีครับ พบกับช่อง U10 Farm อเมริกันบราห์มันช่องที่มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการเลี้ยงวัว วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปชมตลาดนัดวัวควายอำเภอบัวใหญ่ ตลาดนัดก็จะเปิดทั้ง2วัน เช้าวันเสาร์และเช้าวันอังคาร เชิญชมกันได้เลยครับ ครับสวัสดีเสาร์วันที่ 23 กันยายนนะครับเสาร์วันเสาร์นะครับ ตาพบกันอยู่ที่ตลาดนัดงัวควายนะครับอำเภอบัวใหญ่นะครับ มื้อนี้กาเนียนหนาตานะครับสำหรับ งัวควายนะครับที่ห้อยเพิ่นพาเข้ามา ในตลาดนะครับเดี๋ยวผมพาไปเยี่ยมชมหลายๆคันหลายๆห้อยกันครับ ครับมาเบิ่ง สาวน้อยนะครับอันนี้แม่สาวหรือว่าแม่ท้องครับ
ท้อง3 เดือน
อันนี้ท้อง3 เดือนท้องพอใดครับมีหลอดบ่
บ่ครับทับตัว
ทับโตนะตอนนี้ท้องทับโต เป็นงัวสีแดงนะครับเครื่องพาเด้อครับ ตอนนี้ อันนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับผม
ห้องขายยาว33
33ท้อง3 เดือนทับโตเด้อครับคมโตสำหรับแม่สาวแม่นี่ ท้องคมโต นะครับสาวน้อยล่ะพ่อ
ผู้น้อยในห้องไว้
อันนี้ผูตี อ๋องัวผูน้อย
มินิมินิ
อันนี้ราคาเบาๆ เบาๆห้องไว้เท่าไหร่พ่อ ราคาเกษตรกรภายในห้องไว้เท่าไหร่เนาะ
10,000 ครับ
10,000เนาะสำหรับผู ตอนนี้โอ้หนอกเขาตั้งอยู่เด้อครับหนอกตั้งดีนะครับขอเบอร์ไว้ติดต่อนะครับพ่อฮะมีคนสนใจเพิ่นสิโทรมา
088
088
313
313
343ครับ
343
แมนครับ
พ่อซื้อหยังห้อยหยัง
เช่นครับ 0883435816
ครับผมโทรหาพ่อเราเด้อครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมดูทั้งนี้ให้นะครับ นี่เด้อครับ แม่งัวเพิ่นเม็ดสีแดงนะครับท้อง3 เดือนค้มโตนะครับ สำหรับ เกษตรกรที่สนใจก็โทรมาหาพ่อแล้วนะครับเอา มันหมานเด้อครับพ่อ ให้มันหมานเด้อครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับเอามาเบิ่ง งัวนะขดพ่อพันธุ์ของพ่อเราอีกเด้อครับลูกไส้ KF31 อายุจักเดือนแล้วครับนี่พ่อ ว่าปีมีใบมีหลอดลูก KF31 เอกสารครบเด้อครับ ราคาเพิ่นห้อง45แข้งขาดีเด้อขอขาดีนะครับสีเม็ดสีเข้มโบด นอกตั้งๆของเราอยู่เด้อครับนี่ แข้งขาใหญ่นะครับ นั่นหัวทองเราอยู่ทั้งรถเดี๋ยวเบิ้งตัวนี้เสร็จแล้วให้เบิ้งห้องไว้40เท่าใดก็พอ
45,000
45,000เด้อราคาเพิ่นห้อง ต่อรองได้เนาะ ต่อรองได้เนาะอันนี้งัวสาว แม่ฟังเขานี่เนาะ
นี่100นี่45 งัวสาวลูก KF31 คือกัน
ข้างบนนี่
งัว16 เดือน
งัว16 เดือนงัวสาวเด้อครับนี่ KF31 เครื่องดำนะครับ เครื่องดำ สีเข้มนะครับ เม็ดบักขาม
พุ่นแม่ท้องพุ่นท้อง
สีทองเม็ดบักขาม ตัวแม่สาวนี่ฮ้องไว้เท่าไหร่พ่อ
45,000
45นะครับ บัดนี้แม่ท้องนี่บัดนี้ท้องตัวไหน
ท้องแจ็คพอต
แจ็คพอต100 ล้าน นะครับลูกใดแล้วพ่อ งัวลูกสองว่าซั่นนะครับพ่อเพิ่นว่า ท้องแจ็คพอต100 ล้านฮ้อง62นะครับเบิ่งแข้งขาเพิ่น เม็ดสีดีๆท้อง7 เดือนแล้วเด้อครับนี่ ซื้อไปก็รอกินน้องนะครับ ท้อง7 เดือนแจ็คพอต100 ล้านแม่เพิ่นหน้าตาดีอยู่เด้อครับนี่ หูโบดนะครับใส่ขมให้เฮ็ดเขาแล้วนะครับแม่หัวโล้นเฮ็ดเขานะครับ แต่มีแต่นอก น้ำรางงามเด้อครับนี่เขามีลูกตัวที่สองเป็นแม่นางเด้อครับมีลูกแล้วนะครับผ่านกันมีลูกแล้วหนึ่งตัว แข้งขาดี อันนี้เอามานี่ขอเบอร์โทรติดต่อไว้นะพ่อ
064
064
965
965
4401
4401ของพ่อหยัง
พ่อเขียน
ของพ่อเกียงนะครับคำสเกียเสียงโทรหาเรานะครับมันพ่อขอบคุณมากครับ มาเบิ้งสองสาวหน่อยแดงๆของห้อยเพิ่นเด้อครับ ตัวแรกนี่ลูกตัวใดเออพ่อ
เอาอีกเอาอีก
ตัวแรกนี่ลูกตัวใดนี่ครับนี่ โอ้วะ
ลูกเป็นพ่อร้อยกันในคอกครับ
พ่อร้อยแต่ว่าบ่ได้ทับหลอดนะครับเป็นพ่อคุ้มฝูงเพิ่นลูกเลือดร้อยแหละครับ ความเจ้าเนื้อเจ้าหนังเขาแดงติดบดเด้อครับ ตัวแรกนี่ฮ้องไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวละ45ครับ
ร้องตัวละ45นะครับ ราคาเดียวกันที่ราคาเพิ่นรองไว้เด้อครับ แล้วตัวหลังล่ะครับมีใบมีหลอดบ่วะ
พ่อตัวเดียวกันครับ
พ่อตัวเดียวกันมาจากที่เดียวกันเด้อครับ งัวสาวสองตัวนี้เพิ่นฮ้องไว้ ตัวละ45มันสะท้อนแสงเนาะแดดออกแล้ว มื้อนี้ผมมาสายนะครับ เอาผู้ใดอยากเห็นตัวจริงก็ โทรหาเราขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
065
065
404
404
2246
2246ห้อยอยู่ไสครับนี่
อยู่โคราชครับ
ห้อยอยู่โคราชเด้อครับโทรหาเรานะครับใกล้เคียงโคราช นะครับเขตเฮาโทรหานะครับเราไปเบิ่งตัวจริงได้เนื้อหนังดีเด้อครับ มันสะท้อนแสงเนาะฟังนี่ผมถ่ายบ่ได้ อันนี้เบิ่งถ่ายมัน นะครับเครื่องผ้าไอ้เครื่องดำนะครับ บ่ค่อยเห็นเนาะมันสะท้อนแสงเครื่องดำหางใหญ่นะครับเม็ดสีดี นะครับเม็ดสีดี นะครับ เนื้อหนังเขาดีนะครับหนังหนาทั้งสองตัวเลย นะครับเอาสำหรับท่านใดที่สนใจก็โทรหาห้อยแล้วครับมันๆครับห้อยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่ออันนี้งัวสาวท้องแรกเนาะ นะครับท้องแรกท้องพ่อใดพ่อ
KF31
KF31 มีใบมีหลอดบ่ครับ
มีอยู่บ้านพุ่นละ
มีเนาะแต่ว่าอยู่บ้านแล้วเนาะบ่ได้เอามานำนะครับท้องจักเดือนละพ่อนี่
2 เดือน
2 เดือน เอาใหม่ๆตรวจท้องยังครับ
ยัง
อันนี้ยังบ่ทันตรวจท้องเนาะถ้าซื้อขายก็รับประกันท้องให้เพิ่นบ่นี่ครับ
รับประกันครับ
รับประกันท้องเนาะก็คือตรวจท้องได้เลยนะครับอันนี้เป็นงัวติดบูดนะครับเม็ดสีแดงเข้มนะครับงัวมีเขานะครับ โครงสร้างสูงนะครับน่าจะ145บวกนะครับ เป็นงัวสาวทองเลย140หนังหนาดูเด้อครับหนังหนา นะครับ อันเดี๋ยวผมไทยท่านนะให้เบิ่ง
มือมันบ่ได้แพง ได้หลายว่าหลายว่า29,500
อันนี้พอเราห้องไว้29กับอีก500
29,500
มีใบมีหลอดเนาะตัวทอง นะครับ29,500 บาท นะครับงัวสาวตัวนี้ นะครับ ยังขาดีมีตำหนิยังบ่พอ
บ่มีบ่มี
บ่มีตำหนิเนาะเรารับประกันให้เอา
คุณจับได้จุงได้ล่ามได้
รับได้จงได้เป็นเสียกแล้ว
เป็นแล้ว
ตามได้เอาขอเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อ
061
061
137
137
0520
0520พ่อหยังครับ
พ่อมงคลพ้นเสนครับ
พ่อมงคลอยู่ใส่เนาะพ่อ
อยู่ประเทศครับ
อยู่ป่าท้ายเนาะอยู่ใกล้ๆเฮานะครับอำเภอบัวใหญ่ผู้ใดสนใจก็โทรหาพ่อเรานะครับงัวทองนะครับ2 เดือนหายากเนาะ29ยกสง่านะครับเป็นงัวที่มีเสน่ห์นะครับก็ให้พี่น้องเกษตรกรถ้ามักอย่างไรก็โทรหาเรารับประกันตำหนิรับประกันทองเนาะครับเอามันพ่อขอบคุณหลายๆครับ ครับมื้อนี้ก็ แวะซื้อรองเท้าไปฝากแม่นะครับ พี่น้องเกษตรกรเพิ่นมาขายรองเท้าแตะอยู่ในตลาดนัดนะครับของอีแม่เรานะครับขายบ่แพงเด้อขายบ่แพงขายถึกๆอารมณ์ดีพร้อมจิตยิ้มแจ่มใสต่อราคาเพิ่นอยู่นี่ ตอนนี้เวลา8 นาฬิกาอยู่นะครับ ตลาด กำลังเกิดการซื้อขายกัน ก็ยังมีห้อยน้ำงัวเข้ามา ในตลาดอยู่เด้อครับขณะนี้เวลา8 โมงตรงนะครับ แดดออกแห้งแล้วนะครับ ห้อยที่ขายได้กับพากันนำงัวนำควายกลับไปส่งลูกค้าแล้วเด้อครับ แล้วก็บางท่านก็ยังจอดรอเพราะว่าทางออกยังตันอยู่เด้อครับยังส่งงัวกันบ่เสร็จ นะครับบรรยากาศ ในตลาดนัดโคกระบือ อำเภอบัวใหญ่นะครับขณะ8 โมงนะครับยังคึกคักอยู่ นะครับ สำหรับเกษตรกรนะครับที่อยากมาชมมาเลือกซื้อเลือกหาอยู่ที่ตลาดนัด ก็สามารถมาได้นะครับก็มีทั้ง2 มื้อนะครับใน1อาทิตย์นะครับก็จะมี วันเสาร์นะครับเสาร์วันเสาร์กับเสาร์วันอังคารนะครับ
มองไว้33ครับ
เสาร์วันเสาร์กับเสาร์วันอังคารนะครับ ก็จะมี ห้อยเพนน้ำงัวนะครับมา ให้พี่ให้น้องได้เลือกซื้อเลือกหานะครับไม่ว่าจะเป็นเกต งัวลูกผสมบราห์มันลูกผสมหรืองัวงามนะครับก็มีให้เลือกชมนะครับ ก็มีทั้งห้อยนะครับแล้วก็มีทั้งพี่น้อง เกษตรกรที่มาหา ซื้อหา มาขายนะครับ ถึงนายห้อยถึง พี่น้องเกษตรกรก็มาขายกันหลายเด้อครับ ครับ หลังหน้าฝนก็จะเฉอะแฉะแน่เด้อครับ นะครับ ยางก็ยากเนาะสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ใดที่จะมาก็สวมรองเท้าบูทมานะครับจะได้เดินเบิ่งงัวย่างเบิ่งงัวได้สะดวกนะครับ ตอนนี้ห้อยก็ทยอยออกแล้วเด้อครับ เวลา 8:30 นะครับตอนนี้ก็ขายกันได้เกือบเบิดแล้วนะครับ ก็ทยอยออก บรรยากาศข้างในก็ยังมีผู้ต่อราคาซื้อขายนะครับห้อยก็ยังหลายอยู่ นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มาสายๆอยากมาเบิ่งก็ยังมีให้เลือกชมอยู่เด้อครับมื้อนี้จะบ่ค่อยได้ถ่ายเป็นโคมหรือเปิดราคาให้เบิ่งนะครับถ่ายส่วนมากจะถ่ายเป็นบรรยากาศให้พี่น้องเกษตรกรนะครับได้ออกมาเลือกซื้อเลือกหานะครับว่าตลาดนัดว่าเป็นยังไงราคานี้แล้ว ทั้งตลาดนัดจะคึกคืนเหมือนเดิมบ่นะครับยังคึกคืนนะครับผมการันตีนะครับสำหรับตลาดนัดอำเภอบัวใหญ่ นะครับ เสาร์วันเสาร์แล้วก็เสาร์วันอังคารนะครับก็จะมีให้พี่น้องเกษตรกรได้เลือกหาตลอดนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตลาดนัดวัวควายอำเภอบัวใหญ่อย่าลืมกดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและสาระน่ารู้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ